รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ต่อไปนี้ เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ขนหัวลุก คุณรู้หรือไม่ว่าอาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ตอนเด็กๆอะ ประสบการณ์เยอะแยะ แต่ไม่รู้ใครจะติดตามบ้างไหม นี่เป็นเรื่องจริง ประสบการณ์มา ตั้งแต่เล็กจนป่านนี้แล้ว เรื่องผี เล่าให้ฟังสักหน่อย ตอนเด็กๆขึ้นปสองนะ ไปทุงเบ็ดกัน แล้วมีคนตายอยู่หัวสะพานขาว ตายอยู่สองคน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ทั้งผู้ชายทั้งสองคนเลย แล้วเกียงมันก็ดับไป พอเกียงดับแล้วจะทำยังไงอ่ะ ไปไปจิต คนที่นอนไม่นึกว่าเป็นคนตาย แต่ไปปลุกกัน พอเห็นเลือดก็เออ
অনেকদিন তাজা রক্ত খাইনি।